นะครับ มีเพลงดังหลายเพลงเหลือเกินนะครับ จะเป็นเพลงฟ้าผ่ากลางใจ และก็ยังมีผลงานเพลงเอ็นกายลบเพลงอะไรนะ เพลงดังของเขาอะนะครับเอาพรชัยวรรณศรีก็แล้วกันนะครับเอาเชิญเลยครับเชิญเชิญเชิญ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
กอดเสาเฮือนไห่นะครับ
สวัสดีครับ
พรชัยวรรณศรี
วันนี้ถือว่าเป็นเกียรตินะครับมีโอกาสมาร่วม
กลิ่นแป้งแห่งความหลังก็ดังนะครับ
ในงาน เปิดตัว ปฐมฤกษ์ เพลงรักบ้านทุ่งภาค2ใช่ไหม ยินดีด้วยขอให้เฮงๆนะครับท่านนายห้างและก็ศิลปินทุกท่านครับ งานเพลงเก่าๆผมสักเพลงหนึ่งครับ กอดเสาเฮือนไห่ แปลด้วยนะแปลด้วยนะ ฟังเสียงเครื่องไฟ เขาไว้พรให้เจ้าบ่าวเจ้าสาว น้ำตา ไหล ยาวๆเมื่อบ่าวสาวทั้งสองป้อนไข่ เหมือนโดนฟ้าผ่า เปลี่ยงลงมากลางใจ แขกเรือเอิ้นควันทีไร น้ำตาไหล วันพายอาเซีย วันเจ้าสมหวัง แต่อายนางกอดเสาเฮือนให้ จากอายสิริอยู่ใส เมื่อทางไปป่านไกลตาเสีย คืนนี้ละน้องแฟนอายเป็นเมีย เสีย เข้าห้องเขา ครบเรียในห้องกอดเสียหอมแก้มควัน เย็น คืนนี้พังทั้งใจทั้งเจ้า เขาชื่นอายเศร้าเสียกอดเจ้าอายกอดเสา สะอื่นวันเจ้าสุขี ใต้ตีนั่งให้เบิดคืนเจ็บช้ำจนสุดจะฝืนกอดเสาสะอื่นน้ำตาไหล หลังให้เจ้าสมหวังตกทั้งข้าวสารสาเด้อคนดีอย่าจนอย่าเจ็บอย่าพี่ ให้โชคดีเด้อ งามคำเป็นเมียเสียเป็นเท่าแก่เนียร่ำรวยเงิน อายจนต้องทนเจ็บช้ำก้มหน้ารับกรรมติดคุกน้ำตา ติดคุกน้ำตา ชื่อนี้ก็ได้นะครับชื่อเพลงนะครับ งานเพลงประพันธ์ของน้องโอพจนาและเพลงนี้ร้องมานานแล้ว นะครับหลายปีแล้วล่ะแต่ไม่ค่อยได้ร้องหน้าเวทีเท่าไหร่ วันนี้ร้องให้พี่น้องได้ฟังกันนะครับ คืนนี้พังทั้งใจทั้ง เจ้า เขาชื่นอายเศร้าเสียกอดเจ้าอายกอดสาวสะอื้นวันเจ้าสุขี ใต้เตียงนั่งให้เบิดคืนเจ็บช้ำจนสุดจะฝืนกอดเสาสะอื้นน้ำตาไหล หลังให้เจ้าสมหวังโต ทั้งข้าวสารสาเด้อคนดีอย่าจนอย่าเจ็บอย่างนี้ให้โชคดีเด้อ งามคำเป็นเมียเสียเป็นเท่าแก่นี้ร่ำรวยเงินคำอายจนต้องทนเจ็บช้ำก้มหน้ารับกรรม ติดคุกน้ำตา
โอ้โหฟังแล้วเศร้ามากเลยเพลงนี้นะครับอ้าว
ขอบคุณครับ
พระเอกมิวสิกนะครับ
ติดคุกน้ำอุ้ยสวัสดีครับสวัสดีครับนะครับ
ผู้ใหญ่ครับเชิญ เชิญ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  ครับ
ท่านด็อกเตอร์สวัสดีครับ
<laughs>
มาสายมาแต่เช้าแล้ว
เออ
มาแต่เช้าพอดีพระคุณเจ้าให้ไปเอาพระที่กรุงเทพ
โอ้
เป็นเหรียญ
ครับ
ที่วัดโคกฐินนี่แหละก็เลยรีบมา
เรียนไปยังในห้างมันมาไม่ค่อยเต็มใจมาเท่าไหร่นะครับดูมันมาก็รู้ครับ
ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณท่านประธานสัญญาพลนารายณ์
ครับผม
นะในห้างมาคู่กับคุณนาย
ได้ก็ได้
จันประภาครับ
ครับผม
จัดประภา
ครับ ครับ
ครับผม
คุณนายจันประภาแล้วก็คุณนายหน่อย
ใช่ คุณนายหน่อยด้วยครับผม
โมสาธุนี่ท่านประธานใหญ่ต้องเอ่ยชื่อหน่อย
ก็ประกาศไปทีเรื่อยๆเดี๋ยวก็มาไปเรื่อยๆนะครับมีใครประธานหลายคนเหลือเกินวันนี้
มาก่อนประกาศหน่อยวิเล่ประกาศ
เดี๋ยวค่อยประกาศฮะ
เดี๋ยวประกาศทีเดียวประกาศทีเดียว
ผมอยากเอ่ยชื่อ
ไม่
ไม่ต้องอย่าเพิ่ง
เอางี้พ่อยังไงก็วันนี้ผมพรชัยวรรณศรีนะครับขอบคุณไปยังท่านด็อกเตอร์นะครับแล้วก็ทีมงาน
ครับ
เพชรนาคาภาพยนตร์นะครับวันนี้ดีใจกับท่านนะครับขอให้ภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็ เฮงๆแล้วก็มีภาคต่อไปนะครับคนบันเทิงเราจะได้มีอะไรดีๆอย่างนี้นะครับขอบคุณมากครับพรชัยศรีรับ
ได้
พรชัย
ใช้เพียงแค่นี้ครับ
ขอบคุณครับ
วรรณศรีครับ นักร้องคนนี้เขาพูดดี
ครับ
ดิ
ไอ้ภาคหนึ่งเนี่ยมันฉายตอนไหนวะมันทำไมมีภาคสอง
กูก็ไม่เคยดูเหมือนกันเว้ยเขาถ่ายตอนไหนวะน่ะ
ไอ้ภาคหนึ่งเนี่ยไปฉายที่เขมรพม่า
เหรอ
โอ้เขาไปถ่ายที่โน่นครับ
ใครเป็นคนสร้าง
ก็ดร.อเนกนี่ไง
อยู่ไหนอ่ะ
ไปถ่ายที่ รัสเซียยูเครนที่นู่นเขาดังมากเลย
อ๋อไปถึงดูไบเลย
ไป ดูไบนู่น
พวกกระท่อมกัญชาอะไรเงี้ย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยววะ
ภาพยนตร์เนี่ย
สถานที่จอดรถกว้างขวางเป็นไงวิลลี่บิ๊กซีของเราอาจารย์
เป็นไงครับ
โอ้โห สถานที่จอดรถกว้างแต่ไม่ให้จอด
อ้าวเพราะอะไร
เอาเชือกกั้นไว้กูต้องไปจอดข้างหลัง ขอบคุณขอบคุณ ท่านด็อกเตอร์มาไม่ต้องกลัวนี่คือลูกพี่เราสายงานลพบุรีออก่แกนไหนจะเป็นงานวัดงานวาไม่มีใครเกินท่านด็อกเตอร์อเนก
ครับ ใช บอกเลยครับผม
ฉะนั้นแล้วพี่น้องครับปรบมือดังๆให้กับผู้สร้างสรรค์วงการลูกทุ่งด็อกเตอร์อเนกพันธุรัตน์ครับ
ขอบคุณครับเดี๋ยวจะได้สัมภาษณ์บนเวทีเลยทีเดียว
คนรวยนี่ส่วนมากหุ่นจะไม่สูงทำไมจะอ้วนๆเตี้ยๆป้อมๆลงพุงเวลาเดินจะเดินอย่างเงี้ย
ทำไมครับ
คนมีตังค์
กูว่ามันจะไม่ได้ค่าน้ำมันก็ไอ้ตรงเนี้ย
คุณ
ไม่มีค่าน้ำมันด้วยเหรอ
มีเขาเตรียมมาให้มึงแล้ว
งั้นต้องพูดดี ท่านดร.อเนกพันธุรัตน์บอกว่าผู้ใหญ่คำเกิงมีเวลาก็ให้ศีลให้พรด้วย ผู้หญิงสุภาพสตรีตั้งใจเอาศีลเอาพรนะ
ครับ ครับ
ข้าแต่บรรดาเมียผู้เจริญ
โอ้โห
ครับ
ข้าพเจ้าสามีทั้งหลาย
อืม
ขอน้อมถวาย
อืม
เงินเดือนและเบี้ยยังชีพเหล่านี้ขอให้ภรรยาจงรับ
ครับ
อืม
เพื่อประโยชน์และความสุขถ้าภรรยามีสุขขอให้สุขยิ่งๆขึ้นไป
อ่า
ถ้าภรรยามีทุกข์ขอให้พ้นจากทุกข์ตลอดกาลและนานเถิ
สาธุ
ด ใหญ่แค่ไหนยังเล็กกว่าเมียเพลงผม
เอาเหรอ
เดี๋ยวเพลงนี้ได้ข่าวว่าเจ๊งไปแล้วเนี่ยฮะ
เฮ้ยร้อยกว่าล้านร้อยกว่าล้าน
100 กว่าล้านวิว
ฮะร้อยกว่าล้านที่โอเซนน่ะไม่มีค่าจ้าง
โอ้โห
อ่ะพี่เดี๋ยวขอเวลาสักนิดเดี๋ยวเราค่อยมาพูดกันช่วงนี้จะเป็นช่วง
สัมภาษณ์
เข้าพิธีการแป๊บหนึ่ง
คนเขียนบท
ไม่ฮะ
คน มาหมดเลยเหรอ
พี่สารักอย่าเพิ่งฮะ
ครับครับ
ก่อนที่จะไปชมหรือว่าเข้าพิธีการ เราไปดู VTR กันก่อน
โอ้ดีมากเลยเพื่อน
นะครับ
มีสับปากน้ำไหม
มีฮะ
กูไม่ถูกกับมัน
เออ